ตอนเป็นเด็กฉันเคยถามแม่ว่า หนูเกิดมาได้อย่างไร แม่มักจะตอบอ้อมแอมว่า ออกมาทางรักแร้บ้าง โผล่มาทางสะดือบ้าง หรือบางทีก็บอกว่า เก็บมาจากถังขยะนนแน่ ฉันเลยคิดว่ายังไงซักก็คงไม่ได้คำตอบที่ถูกต้อง จึงไม่อยากรบเร้าหาความจริงจากแม่อีก พอโตขึ้นมาหน่อยก็เกิดสงสัยว่า ทำไมคนเราถึงต้องเกิดมาด้วย คราวนี้จะถามใครดีล่ะ ก็มีบางคนบอกว่า เกิดมาเพื่อใช้กรรม ฉันฟังแล้วก็งงๆ ไม่รู้เรื่อง แต่ต้องทำเป็นว่าเข้าใจ เพราะกลัวเสียเซลล์ เสียฟอร์ม แม้คำถามแบบนี้จะเคยเกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้ว แต่เชื่อขนมครกกินได้เลยว่า ทุกวันนี้ก็ยังมีเด็กที่ชอบถามพ่อแม่และคุณครูแบบเดียวกันนี่แหละ ซึ่งก็คงจะได้คำตอบที่จริงบ้าง หลอกบ้าง แตกต่างกันไป แล้วมีใครเคยสงสัยไหมว่า ทำไมคนเราถึงเกิดมาไม่เหมือนกัน ทำไมทารกบางคนก็มีหน้าตาผิวพรรณดี ได้เป็นลูกคนรวย คลอดในโรงพยาบาลชั้นหนึ่ง พ่อแม่ประคบประหงมทนุถนอมดูแลอย่างดี อยากได้อะไรก็ได้ ในขณะที่อีกหลายคนกลับดูขี้ริ้วขี้เหร่ ฐานะทางบ้านยังยากจนข้นแค้น ซ้ำร้ายไปกว่านั้น มีเด็กจำนวนไม่น้อยที่เกิดมาก็ถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง ไม่เป็นที่ปรารถนา พิการ ไม่สมประกอบ อะไรเล่าที่เป็นสาเหตุทำให้คนเราต่างกันตั้งแต่เกิดได้มากถึงเพียงนี้ ถ้าไปถามนักวิทยาศาสตร์ ก็คงจะได้รับความกระจ่างเพียงเรื่องทางกายภาพเท่านั้น ว่าเป็นเพราะพันธุกรรมหรือยีนที่ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ ส่วนเรื่องสถานภาพหรือเหตุที่ทำให้เกิดในครอบครัวร่ำรวยยากจน ต่อให้สมองอัจฉริยะปราดเปรื่องแค่ไหน ก็คงได้แต่อ้ำอึ้งเอ้ออ้าว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิต หรือไม่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลไปโน่นเลย ความซับซ้อนซ่อนเงื่อนของความต่างนั้น ตั้งแต่ลืมตาดูโลกนี้ คงไม่มีผู้ใดคลายปมปัญหาให้มนุษย์เราได้ชัดเจนเท่าพระพุทธเจ้าเป็นแน่ ซึ่งพระองค์ได้ทรงตอบคำถามของสุภมานพบุตรแห่งโตเทยพราหมณ์ เกี่ยวกับกรรมอันเป็นเหตุเป็นผลเกี่ยวเนื่องกันเจ็ดคู่ก็คือ หนึ่ง มีอายุสั้นเพราะฆ่าสัตว์ มีอายุยืนเพราะไม่ฆ่าสัตว์ สอง มีโรคมากเพราะเบียดเบียนสัตว์ มีโรคน้อยเพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ สาม มีผิวพรรณทราม เพราะขี้โกรธ มีผิวพรรณดี เพราะไม่ขี้โกรธ สี่ มีศักดาหรืออำนาจน้อย เพราะมักริษยา มีศักดามาก เพราะไม่มักริษยา ห้า มีโภคทรัพย์น้อย เพราะไม่ให้ทาน มีโภคทรัพย์มาก เพราะให้ทาน หก เกิดในตระกูลต่ำ เพราะกระด้างถือตัวไม่อ่อนน้อม เกิดในตระกูลสูง เพราะไม่กระด้างถือตัว แต่รู้จักอ่อนน้อม เจ็ด มีปัญญาทราม เพราะไม่เข้าไปหาสมณพราหมณ์ ไม่ถามเรื่องกุศลอกุศลเป็นต้น มีปัญญาดีก็เพราะเข้าไปหาสมณพราหมณ์ ไต่ถามเรื่องกุศลอกุศลเป็นต้น ถ้าใครเกิดมาส่องกระจกชะโงกดูหน้าตัวเอง แล้วรู้สึกอารมณ์บ่จอย เพราะไม่โดนใจในเรื่องโง่เฮง ไม่เฮงทั้งรูปร่างหน้าตาผิวพรรณ เพศผิดเพี้ยน สมองไม่ปราดเปรื่อง หัวใจอ่อนแอ ภูมิต้านทานต่ำ อายุก็สั้นจุดจู ฐานะครอบครัวก็ยังต้องกัดก้อนเกลือกิน ตกระกำลำบาก ไม่เป็นที่รักใคร่ของใครๆ ก็อย่าได้โยนความผิดให้พ่อแม่หรือผู้ใดเลย เพราะทุกสิ่งที่ติดตัวมาหรือได้รับตั้งแต่เกิดนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องพลาดพลั้งบังเอิญ หรือความลำเอียงของเทวดาฟ้าดิน หรือใครยัดเยียดให้สักนิดหนึ่ง แต่มันมาจากเหตุปัจจัยที่ตัวเองเป็นผู้ก่อขึ้นทั้งสิ้น เพราะพฤติกรรมที่หนักไปทางใด ย่อมนำชีวิตไปสู่ความเป็นสิ่งนั้น เช่นเดียวกับการปรุงรสอาหาร แบบว่าถ้าใส่พริกเยอะก็ย่อมนำไปสู่ความแซ่บ เติมน้ำตาลแยะ รสชาติก็ต้องออกหวาน ทำน้ำปลาหกก็หนีไม่พ้นเค็มปิดปี บีบมะนาวเพลินก็ต้องเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด หรือว่าถ้ามีพฤติกรรมกินเผ็ดไม่บรรยะบรรยัง กระเพาะก็อาจจะพังได้ ถ้าหากกินเค็มซ้ำซากก็มีโอกาสความดันโลหิตสูง หนักหวานเจี๊ยบบ่อยๆ ก็มีหวังเบาหวานรับประทานได้เป็นต้น ถ้าเราอยากให้ผลออกมาแฮปปี้ดีพร้อมได้ระดับน่าพอใจ ก็ต้องสร้างเหตุที่ดีให้สมน้ำสมเนื้อกันด้วย เช่น ถ้าเด็กคนไหนอยากเก่ง ก็ต้องตั้งใจเรียน ขยันอ่านหนังสือ หมั่นทำการบ้าน ไม่ใช่เอาแต่เล่นเกม เสพละคร เมามาราธอน นอนไม่เลิก หรือถ้าใครอยากรวยเหลือล้น ก็ต้องมุ่งมั่นทำงานที่ได้เงินมาก และสุจริต ใช้สอยประหยัด เก็บหอมรอมริบให้เยอะเข้าไว้เป็นต้น ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับณเชตวนาราม ได้ตรัสแสดงธรรมว่า การที่ภิกษุประกอบด้วยศรัทธา คือความเชื่อ ศีล คือการรักษากาย วาจาให้เรียบร้อย สุตะ คือการสดับตรับฟัง จาคะ คือการสละ และปัญญา หากตั้งจิตจะไปเกิดในที่ดีๆอย่างไร เมื่ออบรมความคิดหรือเจตนากับธรรมะ คือศรัทธาถึงปัญญาเป็นเครื่องอยู่ให้มากแล้ว ก็จะเกิดในฐานะนั้นๆได้ตามปรารถนา ตั้งแต่ความเป็นกษัตริย์มหาศาล พราหมณะมหาศาล หรือพราหมณ์ผู้มั่งคั่ง ไปจนถึงเทพ พรหม ทั้งรูปพรหมและอรูปพรหม และในที่สุดก็ถึงธรรมอาสวะ ซึ่งหมายถึงกิเลสที่หมักหมมหรือดองอยู่ในสันดานให้สิ้นได้ คือนิพพาน ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้วนั่นเอง การเลือกเกิดได้ตามปรารถนานี้ ไม่ได้มีการล็อกสเปคเฉพาะพระภิกษุเท่านั้น มนุษย์ทุกคนที่ยังมีลมหายใจอย่างเธอและฉัน ก็ล้วนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน แต่ทั้งนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า การเลือกเกิดได้กับการได้เกิดอย่างที่เลือกนั้น เป็นคนละเรื่องกันเลย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบผลสำเร็จเหมือนกันหมดนะเธอ เพราะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างดังได้กล่าวมาแล้ว ฉะนั้นการที่คนส่วนใหญ่ชอบพูดว่า ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ จึงเป็นการพูดโดยไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริง แต่เป็นเรื่องที่พูดกันจนชิน ได้ยินกันจนเชื่อซะมากกว่า ในชีวิตประจำวัน คนเราตั้งแต่แบเบาะจนถึงวัยไม้ใกล้ฝั่ง ก็ต้องเลือกกันตลอดเวลาอยู่แล้ว เช่น เลือกที่จะกินหรือไม่กินอะไร กินเพื่อประโยชน์หรือเพื่อความอร่อย เลือกทำหรือไม่ทำอะไร เลือกแต่งตัวอย่างไรเพื่อให้เข้ากับบุคลิกของตัวเอง เลือกจะใช้จ่ายแบบประหยัดหรือฟุ่มเฟือย เลือกเรียนสาขาใด ทำงานด้านไหน ในประเทศใด จะคบเพื่อนแบบไหนดี พวกที่รวยแต่งก หรือประเภททำงานงกๆแต่ไม่รวยสักที จะมีเหย้ามีเรือน หรืออยู่คานทองนิเวศดีกว่า เมื่อยามเจ็บป่วยก็ต้องเลือกวิธีการรักษาว่า จะซื้อยามากินเอง หรือไปพบแพทย์ดีนะ ถึงเวลาสิ้นลมหายใจ ญาติพี่น้องก็ยังต้องเลือกพิธีการให้อีกว่า จะเป็นแบบไหน วัดไหน กี่วันถึงจะเหมาะสม เป็นต้น แม้แต่การสอบ เอนทรานซ์ เข้ามหาวิทยาลัยในสมัยก่อน นักเรียนก็สามารถเลือกคณะที่ต้องการจะเรียนได้ถึง หก ลำดับ ถ้าใครทำคะแนนได้ถึงเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนด ก็จะได้เรียนในคณะที่ตัวเองเลือก ส่วนใครที่ได้คะแนนไม่ถึง ก็ต้องไปสมัครเรียนในมหาวิทยาลัยเปิดแทน ในเมื่อระหว่างมีชีวิตอยู่ เรายังเลือกได้ถึง ร้อยแปดพันเก้าหมื่นสิบ และมีเหตุผลใดล่ะที่จะเลือกเกิดไม่ได้ แต่ละคนที่มีสภาพเป็นอยู่ทุกวันนี้ ก็ล้วนมีเหตุมาจากสิ่งที่ตัวเองเลือกและกระทำในอดีตทั้งนั้น ด้วยหลักเดียวกันที่ว่า ผลที่เกิดในวันหน้าขึ้นอยู่กับการกระทำในวันนี้ ฉะนั้นเราจะเกิดเป็นอะไรและอย่างไรในชาติหน้า ก็ย่อมขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำในชาตินี้เช่นกัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ว่าการเกิดของสิ่งมีชีวิตมีอยู่สี่หนทาง จะเรียกว่ากำเนิดสี่หรือโยนิสี่ก็ได้ คือ หนึ่ง ชลาพุชะ สัตว์เกิดในครรภ์ คือคลอดออกมาเป็นตัว เช่น คน โค สุนัข แมว เป็นต้น สอง อัณฑชะ คือสัตว์เกิดในไข่ คือออกไข่เป็นฟองก่อน แล้วจึงฟักเป็นตัว เช่น นก เป็ด ไก่ สาม สังเสทชะ สัตว์เกิดในไคล คือเกิดในของชื้นแฉะหมักหมม เน่าเปื่อย ขยายแพร่ออกไปเอง เช่นหนอน สี่ โอปปาติกะ คือสัตว์ที่เกิดผุดขึ้น คือเกิดผุดเต็มตัวในทันใด เช่น เทวดา สัตว์นรก หรือเปรต เป็นต้น และกรรมนี้ยังจำแนกสัตว์ให้ไปเกิดในที่ต่างๆได้ถึง สามสิบเอ็ด ภพภูมิ ซึ่งมีทั้งแดนที่ดี คือสุคติภูมิ ได้แก่ อรูปพรหมสี่ชั้น รูปพรหมสิบหกชั้น เทวดาหกชั้น มนุษย์และแดนที่ไม่ดีคือทุกขติภูมิ ได้แก่ เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย สัตว์นรก ประเด็นต่อไปนี้ก็สำคัญ กาดอกจันไว้ได้เลย คือเรื่องของกรรมขณะใกล้ตาย หรือที่เขาเรียกอาสันนกรรม ต้องพึงระวังให้ดี เพราะถ้าลมหายใจสุดท้ายมีความโลภเป็นใหญ่ ก็อาจได้ไปเกิดเป็นเปรต ถ้าโกรธมาแรงก็มีหวังได้แซงเป็นสัตว์นรก หรือถ้าหลงในกาย ใจ สมบัติ ว่าเป็นตัวเราของเรา ก็ได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานชัวร์ป้าบ หลายคนอาจจะบอกว่า ฉันไม่เชื่อเรื่องภพโน้นชาติหน้าหรอก อย่ามาหลอกเสียให้ยากเลย และถ้าสิ่งที่เธอไม่เชื่อ ถ้าเกิดมันมีจริงขึ้นมาล่ะ เธออยากจะเสี่ยงเป็นผู้รันทดขัดสนตั้งแต่ร้องอูแวอูแวไหม แล้วมันคุ้มกันหรือเปล่ากับความดื้อตาใส ประมาทไม่เข้าเรื่อง หากต้องเกิดมาพร้อมกับโรคประจำตัว ร่างกายพิกลพิการน่ะ แบบนี้ก็ไม่ต่างจากคนตาบอดที่บอกว่า ไม่มีดวงอาทิตย์ ไม่มีดวงจันทร์ จักรวาลนี้มีสิ่งลึกลับซับซ้อนมากมายที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้ หากเราจะมัวแต่จำกัดขอบเขตความเชื่อเฉพาะสิ่งที่มองเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส กายสัมผัส หรือใช้เครื่องมือวัดค่าเป็นตัวเลขได้ โดยไม่ใส่ใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ก็นับว่าเสียโอกาสพลาดสิ่งดีๆในชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย ไหนๆเราส่วนใหญ่ก็ต้องกลับมาเกิดกันอีกเป็นแน่แท้ จึงพึงควรหมายใจไว้สักภพภูมิหนึ่ง แล้วศึกษาคุณสมบัติที่จะไปอุบัติในแดนนั้นให้ถ่องแท้ เร่งสั่งสมพฤติกรรมให้ครบถ้วนไม่ขาดตกบกพร่อง เพราะถ้าเผลอตัวมัวประมาทไม่เตรียมตุนบุญบารมีไว้ในขณะที่ยังมีโอกาส ถึงเวลาสีแง่แก่ก็ต้องถูกวิบากส่งไปในแดนเดือดร้อนแน่นอน ยังไงยังไงก็ขอแนะนำว่าควรจะเลือกภพภูมิที่สูงไว้ก่อนดีกว่า แล้วภาคเพียรพยายามไปให้ถึงที่สุด เผื่อผิดพลาดทำคะแนนไม่ถึงจะได้ไม่ต้องตกลำดับไประกำลำบากในแดนทุกขติภูมิไง คัพพะเมเกอุปัชชันติ สัตว์บางพวกกลับมาเกิดอีก นิรยังปาปกรรมมิโน พวกที่ทำบาปไปนรก สักขังสุขติโนยันติ พวกที่ทำดีไปสวรรค์ ปรินิพพันติอนาสวา พวกที่หมดอาสวะกิเลส ปรินิพพาน ขอบคุณบทความดีๆนี้จากธรรมะดีๆบางทีคิดไม่ถึงโดยปัญญา